ไปทางไหนเนาะหลานนี่เนาะ
ครับแม่ใหญ่ป๊าดแม่ใหญ่คือแต่งตัวงามแท้
เฮ้ยจะเป็นมึงย่องเป็นคือพอมึงเนาะเอานี่ซาวบาทบักลาเอาไว้ซื้อขนมเด้อ
ขอบคุณครับ แต่งตัวก็สวยสวย แถมยังใจดีปานนางฟ้าอีก
พุ่นน่ะความย่องนั่นเอานี่เอาไปอีกซาวบาท พ่อบ่ล่ะซื้อขนม
ครับ
เอายายเอาเงินให้ละอยู่บ้านเด้อบาทนี่แม่สิไปเอาบุญแห่นาคน้ำเพิ่น
โอ้ผมสิไปงานวันเกิดหมู่อยู่แหม
บ่ต้องไปดอกเฝ้าเฮือนนั่นล่ะ
ผมรับปากหมู่ไว้แล้วแหม
ห่วยมึงบ่ไปเขาเกิดบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้อยู่เฮือนนี่ล่ะเงินก็ให้ไปแล้ว
เอาแม่ใหญ่เดซัน
เป็นหยัง
คันแม่ใหญ่บ่ไป เขาบวชบ่ได้บ่
นั่นแหล้วเอ้ยมึงเถียงเก่งคือพ่อมึงเนาะเว้าคำใดย้อนกูปั๊บปั๊บเฮ้ยลูกบักห่านี่ขึ้นมาเลยเงินนั่น
บ่แล้ว สิไปซื้อของขวัญวันเกิด
ผู้ใดสิเฝ้าเฮือนสั่น
ใส่กุญแจไว้ก็แล้วตัว มันสิย่างหนีไปไสเดี๋ยวนี้บ่แม่นงัว
ให้ข่อยถามเจ้าเรื่องหนึ่งแหน่ สมมุติว่าถ้าแม่นข่อยตายก่อนเจ้านี่ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยเฒ่า ถ้าแม่นเจ้าตายนั่นข่อยก็สิไปบวชตัว นี่เขาก็บนไว้
เอ้าบักห่านี่ มึงไปบนไว้ซั่นบ่ว่าถ้ากูตายมึงสิบวช
เจ้าคิดเบิ่งดีๆเด้อเฒ่า ถ้าเจ้าตายอีหลีนั่นข่อยก็สิบวชให้ เจ้าก็สิได้บุญข่อยนี่ก็สิได้แก้บน ความฝันของข่อยสิได้เมียใหม่นี่ มันก็สิเป็นจริง
คันสั่นเจ้าก็ฝันเอาโลดเด้อข่อยบ่ตายง่ายดอก
โอ้ยเฮ้ย เจ้าก็ตายข่อยแน่บ่ได้บ่
นี่ เจ้าฝันเอาโลดเด้อศาสตร์หน้า
เจ้าตัดผมผู้ชายได้อยู่บ่นี่
ห่วยก็ตัดได้เบิดละเนาะร้านเสริมสวยเนาะเมียเจ้าก็มาตัดแต่พี่ได้ล่ะเรามาเสริมสวยนำข่อยเราก็เว้าพุ่นเจ้าอยู่เด้พ่อใหญ่ฮิโน
นั่นตัวขันมันพ่อมูน่ะคักหลาย
โอ้ยเขาก็มาซุ่มแซวกันซื่อๆนี่ล่ะ
แล้วว่าเพื่อนอีหยังข่อยมาดิเจวัน
เล่าว่าเจ้าหันเว้าให้แต่เล่าอันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ดีว่าซั่นเฮ็ดกับข้าวก็บ่แซ่บ
กับข้าวกับน้ำบางเมื่อข่อยได้ทอดไข่กินเองเว้ยมันก็เป็นแต่ใจให้อยู่เด้เพราะนั่นแหล้วมาแต่ข่อยบ่ดีมันหันหลังบ่ดี
โอ้ยก็จังแม่นเว้าให้แต่กันเนาะคันว่าเขาบ่ดี เจ้าก็คือบ่ไปหาเอาไม้โลดซะมักแบบใดก็ไปเลือกเอาตัว
ห่วยถ้ามันเปลี่ยนได้ง่ายปานนั้นข่อยเปลี่ยนแต่โดนแล้วเจวันเจ้าว่ามันง่ายแท้บ่อันเว้าอยู่หั่นให้ข่อยไปหาผู้ดีๆว่าติ
ก็แม่นตัวคติเขาหลาย เจ้าไปหาเอาผู้ดีๆเด้อบัดนี้เด้อ
ห่วยหาผู้ดีๆว่าติบ่ได้สิเอากูวะ
เนาะ
คนดีๆอยู่ไสเขาจังสิมาเอาข่อยเดี๋ยวนี้ชีวิตที่เหลือน่ะก็สิมีมันผู้เดียวนี่ละฟังเบิ่ง